อืม
ไฟแดงครับ
อืม
เอาฝ่าเฉย
โอ้ยลูกว่าจมแม่ แย้งกันอย่างนี้
ติดไฟแดงไง
เป็นคลิปไวรัลที่ดูแล้วก็อดยิ้มไม่ได้นะครับผู้ชมครับเจ้าหมาตัวนี้ครับโอ้โหผมว่าคนเนี่ยต้องดูเป็นตัวอย่างนะคนควรจะอายนะครับเจ้าหมาน้อยตัวนี้ครับมีวินัยจราจรอย่างมากครับก็บอกเห็นไหมครับในคลิปเนี่ยน้องเนี่ยรอสัญญาณไฟก่อนที่จะข้ามถนนด้วยนะครับชาวเน็ตก็มาแซวกันบอกว่าแอบล้ำเส้นไปนิดนะแอบจะไปรอไม่ไหวใจร้อนเหมือนกันนะครับเนี่ยครับผู้ชมครับคลิปนี้นะครับมีการแชร์กันอยู่ใน TikTok และก็ในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยเขามีการนำคลิปมาโพสต์ครับเป็นวิดีโอที่ปรากฏมีสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยยืนอยู่บริเวณกลางถนนเหมือนจะเป็นสี่แยกนะครับรถก็จอดติดรอสัญญาณไฟเขียวกันอยู่ เป็นแยกในจังหวัดเชียงรายครับก็บอกโดยเจ้าตัวเนี่ยไม่มีทีท่าครับว่าจะวิ่งตัดหน้ารถหรือว่าวิ่ง ผ่านไปหน้ารถแต่อย่างใดแต่กลับยืนรอสัญญาณไฟครับลองไปดู
อืม
ไฟแดงครับ
อืม
เอาฝ่าเฉย
โอ้ยลูกว่าจมแม่ แย้งกันอย่างนี้
ติดไฟแดงไง ทำอะไรอ่ะ ฮะมึงทำอะไรเนี่ย
ถ้ามันโดนรถชนนี่มันก็จะเป็นคนที่เก็บภาพได้
อ่ะเขียวละไป
มาแล้วลูก ไปลูก
นี่ครับคนที่นำคลิปมาลงเจ้าของคลิปเนี่ยเขามีการระบุข้อความนะครับบอกว่าละอายใจกันบ้างนะครับคนที่คิดจะฝ่าไฟแดงเนี่ยแฮชแท็กหมาน่ารักไฟแดงต้องรอนี่ครับยังมีการตอบคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะครับที่ถามว่าน้องหลงทางหรือเปล่าเขาบอกว่าน้องเนี่ยรอเพื่อนอยู่อีกฝั่งครับ อย่างไรก็ตามนะครับคลิปดังกล่าวกลายเป็นคลิปไวรัลฮิตชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปชมกว่า2ล้านครั้งนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากด้วยผมก็บอกนะครับอายไหมนะคนที่คิดจะฝ่าไฟแดงเนี่ย ติดไฟแดงดีกว่าหมายังติดไฟแดงเลยนี่เขาบอกนะครับบางคนบอกเขาเดินออกมาเพื่อรถบรรทุกเห็นว่าเขาเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่บางคนก็บอกว่าน้องเนี่ยกำลังงงอยู่ว่าต้องไปไหนต่อดี น้องจอดล้ำเส้นไหมนี่ครับน้องไม่ผ่าแต่น้องไปยืนกลางสี่แยกแล้วนี่ครับก็เป็นแซวน้องกันนะครับแต่ผมว่าจริงๆนะครับคนเนี่ยดูหมาเป็นตัวอย่างนะเพราะทุกวันนี้เนี่ยการเคารพกฎจราจรเนี่ยเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนบางกลุ่มนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ